เห็นทุกข์เขาเห็นนี่เดียว น้อยทำนอกงามทำ
เจ็ดห้าบ่
ครับ
สองประมาณ
ที่แม่เห็นสอง
สองห้าเจ็ดครับ
ประมาณหาสองเจ็ดก็เขาซื้อกันก็ซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองหาเจ็ดเจ็ดหาถึงมาได้ถูกได้
ครับ
เพราะว่าเลขเลข
น้อยทำ
ครับ
หางามอยู่เลย
ครับแม่นอยู่มันสัตว์กโม
ว้ายว่างานมันเลย
อืม
แม่นครับ ข้างหน้าสองข้างหลังอีกเจ็ดประมาณนี้
สองเจ็ด หนูเห็นอยู่เลขเจ็ดหนูเห็นอยู่
สองห้าเจ็ด
ไม่มันคือเราอยู่ซื้อมันซื้อไม่คักกว่านั้นตัวเพราะไงห้ามยับมาได้
ฮะ
ฮะ โอ้ยอีพ่อยันบ่คักบ่พ่อเอ้ยยันบ่คัก
มาย่ำมาย่ำให้เนาะครับเนาะ
ไม่เยอะ
จำแล้วจำแล้วอ่า
แสดงว่าเป็นแบบนี้พี่น้องบักสมกับ
หามาอีกบ่
บักสมกับเจ็ดห้า บักอันนี้กะ บักสมกับสองเจ็ดห้า
นี่ก็นี่ก็นี่ตัวนี้ก็หาเก็บไปทำ
ได้ครับ
นี่ฮะ
บักไม้กับห้าเจ็ด
นี่มั่งนี่
ตอกห้าสองเจ็ด
นี่มันก็ที่อันนี้ก็เป็นหาเก็บที่กอขังรางเลยกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกันนะ อ๋ออยู่คนละจุดแต่ว่าเรียกตัวเดียวกัน
นี่มันบ่ เออนั่นบ่ นั่นบ่ นี่
สีขาวๆอยู่ป่ะครับ
นี่ดินี่ดินี่ดิเด็กหาอยู่เทิงมังกล่องมันเห็นบ่นี่เด็กเกียดเอาไปมึงนั่น
อ๋อเห็นนั่น เด็กหาเด็กหาครับอันนี้
งามคักแต่
ครับ
หิวคักตัว
ผมไปใส่ พวกคนร้านมันกันหลายคน ยายเห็นจะคนกับสองคนป่ะครับคนไล่กันนี่
ว้ายเห็นว่าอันที่กระยันสี่คนเขาไล่กัน
เนี่ยสี่คนคน
ไปว่าเรียนอะไรอยู่ เรียนเบากับพ่อไงก็เห็นบอกเขาเรียนง่ายทุ่มเตาเขาละเขาเรียนขี่จักรยานขี่ไปทำนักโก้มาทำกกกันขี่ออก
บ่แม่
จักรยานหน่อยไปไงวะ
อืม
โอ้หิวคักเลย
เออไปเลยไปลูกกันมาขอโชคขอลาภนำอีพ่อใหญ่เด้อ
เอฟซีมาเห็นเลขศูนย์อยู่ต้นจานมาสั่น
อืม
เอฟซีเห็นแล้ว พี่น้อง
จะได้มา
ศูนย์กับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
เก็บไปในใบอันนี้แม่
ขอ ขอเรื่องน้ำอี
เก็บแบบ
โอ้ยมางามคักเดี๋ยวโอ้ยอยู่ที่จังว่าผิวมาหาเนาะ
ปูใหญ่ที่เราเอาสาธุขอให้มันแม่น ขอให้สั้นๆเบิ่งคักๆเห็นตัวดีๆอันนี้โชคนี่ลาภกันเบิด
นี่บ่
ครับ
ทุกคนเลยสาธุอีพ่อใหญ่เอ้ย
นี่บ่
ให้เข้าใจใจว่า
ยังยังอยู่ผิวมากแต่ต้องมาอยู่
ไทยเอฟซีบันทึกน้ำนอพอเนาะ
ที่ก็ถือ
นั่นแหละ
ครับ
ค่ะแม่
ก็ผิวมา
ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะไป
นี่บ่นี่ผิวมาลงนี่ไหมครับจ้ะผิวมาลง
ไฟจะไฟ
ครับ
ลงเงินค่ะ
<laughs>
ย่านเฮาปึกนี่แล้ว เบิ่งแม่กะสิว่าจังไดแม่นบ่แม่
นี่ตั้งแต่จะจากเมืองคักนี่ยังแจ้งคัก นี่
แม่น
หาเก็บนี่หานี่จะเก็บเห็นบ่
ค่ะ แม่นแม่
เห็นบ่
แม่นโอ้ชัด
หากับเจ็ดแต่สัตว์
ชัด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 
เอ๊ยยักอยู่เวิร์นลงมา โอ้ยยันบ่จักโอ้ยอีปอเลย จ้าสุดมาเห็นคัก นี่ล่ะจะได้เห็นคักเนาะ เห็นคักเนาะนี่ เห็นคักเห็นเนี่ย
เอาบัดนี้เบิ่งเลขต้นจานพ่อเฮงเด้อพี่น้องเลขปู่จานเอาไม่ยังละบัดนี้คือตกหัวใส่คักจ้ะพี่น้อง
อ๋อ
ขอตอนกลางวันนี่นะพี่น้องค่ะ
ขอ น้ำปู่จานที่เราเนี่ยบัดนี้ขอให้เขาเป็นแม่นที่กันหัวสังกันนะ
งวดที่แล้ว
เอาตรงๆคือเก่าเนาะครับเนาะ
หัวต้นวันที่หนึ่งเนี่ยมันบ่บัดนี้
หนึ่งมีนาคมครับ
มีหน้าเนาะฮะ
เอฟซีว่างวดที่แล้วเห็นอยู่บ่ได้ซื้อว่าซั่น ซื้อเด้องวดนี้ให้ซื้ออยู่บ่พ่อ
ซื้อซื้อรถ อยากสิว่าบ่ซื้อ
เดี๋ยวเราบ่ซื้อเด้หาที่เบิ่ง
ที่เมือง
เงิดคักว่านี่ก็มันเงิดไหลเลยนี่ใจจะลงมาใหญ่จัง
ฮะ
เอามันจะมีก็
ตรงไหนที่
เงินแค่หัวแม่ตัว
ใส่เป็นแม่นอะไร
เพิ่นมาย่ำตัวเลขโอ้ สองห้าเจ็ดสองสามเจ็ด
โอ้ บาดนี้เลขเบิ่ง เลขต้นจานของปู่จานเฮาได้บัดนี้เนาะ
เอามองได้ครับบัดนี้ปูจานเฮา นี่นะเพิ่นว่าเอามองนี่เพิ่นนั่น ย้ายมองได้ป่ะครับ
แล้วแต่พ่อเฮง
บ่
ให้พ่อเฮงเป็นผู้เอา เพราะว่าโชคอยู่กับพ่อเฮงแล้ว
แต่ว่าลูกจานนั่นนะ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 
ฮะ
ลูกจานเน่าลูก
เอาให้ให้พ่อเป็นผู้ทางให้แม่ลูกแป้งสิ
เออ
เอาแต่นะ เอาแล้วละมีดป่านี่เหรอ พี่น้องเบิ่งกันนี่
เราท่านถึงได้กันมา
อ๋อ
ขยับขึ้นไปอีกก็พอ
เอา เอาข้างบน
อ้ากูเคยเห็นจริงอ่ะเคยเห็นใช่นะเท่าเลยทำ
ครับ
อ่อนเรื่องแบบ
อืมแสดงว่าอิ่มแล้ว
เจ้าตัวคนจะไปหมุนเหล็กขุนอยู่กองสลาก
อ๋อ
ขอสามตัวเด้อปู่จานสัน เอฟ ซี ว่า
นะครับ
ขอสามตัว
โอ้แต่ก็บางอย่างไปเนาะเด็ก
อ้าวมื่อนี้คือเป็น บ่เห็นอะไรพ่อ ลูกหลานคือบ่เห็น
คันกันบ่ให้คืออยู่นี่เลยคือคันบ่ให้คืออยู่กับนี่
เดี๋ยวจะบ้างกินจะบ้างกิน
นะ นี่เด้
พ่อแม่
นี่
มือนั่นแบบว่า
เดี๋ยวบอกสมก็ใบใหม่นี่เนาะ
มือนั่นที่พ่อถากไปปุ๊บนี่
แล้วนะเด็กสามขึ้น
เลขขึ้น
นี่เด้
เลย
เลยเด้
บนลงมาปิวแต่หัวใบน้อยหรือใบใหญ่
เด็กสามขึ้นเลยเหรอ
ใหญ่ เจะเห็นบ่มันนี่ใบจานใหญ่บ่ใหญ่
กินได้จะบ้างกิน
เอากว้างอีกจักหน่อยบ้างพอ
นะ
มันก็คือมือนั่นเนี่ยมือนั่นมันเห็นเลขขึ้นแล้วเด้
นี่นะก็บอกให้มาถากมันที่ไปประชาที่ไม่มาถากเองจังงามที่ว่ามันเป็นตางาม
เอาวันนี้ละ เอาละ
งับไปอีกจักหน่อยขึ้นเลยจักหน่อยก็ได้
มันมันนั่นมันบั่มที่มาเฮ็ดหมองสวยๆเมืองง่ายก็กันนี่ เที่ยวไปเลยล่ะ บอกเลยเยอะนึงนี่ มันสิได้ มึงบ่รู้จัก
แต่ว่าหมองนั่นบ่เห็นเด้ บ่เห็นเลข
นี่มาฟันนี่
เอาเบิ่งเสื้อกันมัน
เนี่ยนั่นน่ะเลขเป็นชัดเลยเนาะพ่อเนาะ
ให้อยู่นี่ก็อยู่นี่แล้วลงมาให้คักกว่านี้
อ่ะปูกำลังคิดอยู่
เจ๊ตัง อยู่ข้างพ่อเฮงสับต้นจานอยู่ข้างเห็นอหย่างนี่สี่หา เห็นสี่หาบอกพี่น้องเดี๋ยวเนาะ อันนี้ยังท่านได้เห็นเลยพี่น้องเลยพี่น้องเห็นตัวใดคอมเมนต์มาเบิ่งดู
เห็นว่าใช่หรอผู้ขา
สัญญาณชัดบุบุเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ขาเที่ยวนี้มันไม่เคยเปลี่ยนที่ว่าไปเอาหกดึงหูมากสิ
เห็นแตนาปูนะแนมเข้าไปฮะ
เจ๊ยังขี่มาแต่หนาคน
โอ้มาแล้ว เป็นอะไรยาย เป็นแล้ว
ได้ครับ
เป็นแล้ว
ท่านไม่เห็นแล้วผู้ขายยกเก่าด้วยพี่น้อง
นะค่อยจะได้ไปแล้ว
รอกัน
หามากกะครับ ตรงกลางเลย
ท่านผู้ชมคะใครเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์หน่อยนะคะ
ก็คือตรงไกล
เมื่อแก่เนี่ย เท่าขวดละตัก อิ่มละ
เจ้าเจ้าแม่
ๆต้องแสดงว่าอิ่มแล้วเนาะ
สงสัยเพิ่นไปเขียนเลขให้อยู่พุ่นแหละ
เงือดวางนะเฮ็ดเจ้า
แม่
โอ้อิ่มเดี๋ยวนอกบาดอีพออิ่มเนี่ย
อิ่มแล้วให้เลขตัวใดเนาะ
มาฟดตัวพี่ได้บัดนี่
เนี่ยขนาดว่า
<laughs> มากินขวดไหมบ่ครับ
กินเปิดไม่แล้ว
แม่บอกเพิ่นกระดักแม่บอกทำ
แมนอยู่ครับ
แม่
แม่น
แมนอยู่
โอ้
กินเปิดไม่แล้ว
อีบัว
มากินขวดไหมแล้ว
เดี๋ยวนะพ่อ
นั่นดิ
อยู่ดีๆกับอุ่นขึ้นบ้างแม่
เออคนเรา
เอามึงโอ้ เงืดไหลพอมึงพอใจรวดแล้วพอแล้วเอามาใส่นี่เอากูละ
เอาอุ่นขึ้นนั่น
คนกว่านี้ได้บัด
นั่นนั่นเด้งขึ้นที่ว่านั่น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 ้
<laughs> โอ
เอาให้พ่อคักคักขึ้นสูงสูงพ่อขัดติดถือที่นี่เดินขึ้น
โอ้
เอ้า
เอาเดินขึ้นพ่อ
ดูดขึ้นดูดลงหมด
ดูดแล้วพอเด้อโอ้ยกี่มันอิ่มมันเต็มเอาลูกนี่พอเออให้ลูกหลานเออพอนั่น
เอา หูดขึ้นหูดลงแหม
ลูกให้หลานได้กินได้อยากให้ท่านเอ้ยอีพ่อเอ้ยกินมันอิ่มมันเต็มไว้เอื้อให้อยาก
เรา เรียกขึ้นแล้วบัดนี้
บอกให้เพิ่นเขียนเลขให้ได้ไหม
กว่าพ่อ เฮ็ดให้งามๆเลยพ่อเอ้ยเนี่ยให้เอื้อว่าหมู่เจ้า
นี่จะเขียนเลขหน้าบัดนี้นะ เขียนเลขให้งามๆเด้อ สามตัวเจ๋งๆหมด
โอ้ยเฮ็ดจะไดเนาะพี่น้องเห็นเลขเจ็ดคือเก่าแล้วพี่น้องก็เฮ็ดเฮ็ดจะไดล่ะผู้ขาเห็นเลขเจ็ด
มันหลายคนอันก็พูดคือกันเพราะว่ามันหลายเล็กน้อย
ก็ต้องคนเลย
<laughs> มันแย่งกันว่ะ
เงิดบอก
เอาเรื่องสามตัวเรื่องหวดหนาที่ซื้อมาให้สี่ขวด
พอถึงเกือบแรงขึ้นในพร้อมยังเยี่ยมแรงขึ้นสูง
แม่เน่ามาเบิ่งแหน่เห็นตัวใดลูกคือเห็นอันเลขอันเจ็ดเนี่ย นี่ไหม
เอ๊ะ
เลขหาก็เห็นเลขเจ็ดก็เห็นเด้
เลขห้า เลขห้า
มาเบิ่งแหน่เอา
แมนอยู่คือกัน
เอามาเบิ่งเห็นอยู่บ่เอามายืน้เบิ่งหน่อยเนาะ
มันก็โอ ยข่อย ข่อยสิเอาแล้วอีบ่ใหญ่ข่อยตั้งใจข่อยตาบ่นี่
เนาะกลับมาเบิ่งใกล้ๆ
คือคนเราบ่แก่งคือซุ่มนี่เฮ้ย แต่ว่ามันกันอยู่ดอกเรียกหามันแนนนอนนอนอยู่เด็ก
ครับเลขห้ามาอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้
เลขเจ็ด
ขึ้นเลย
พ่อใหญ่ไอ้นี่แม่แม่เดินเด้งขึ้นแล้วก็ทำ
ชัดชัด
<laughs>
เด้งขึ้นสูงสูงให้แม่นี่ดีกันดีอีดีเอา
เจ็ด เจ็ดแก้มเจ็ดเนาะ
เด้งขึ้น
พอสี่ไหมแม่
รอเต้นขึ้นก็นะ
ฮะ
พอสี่นะน้องสี่นะ
เอากำลังคืนกำลังคืนยาย
หางทูบก็ได้
โอ้กินมันนี่เจอแล้วบักลากินมันนี่ไม่พ่อใหญ่
นี่ เจ็ดป่ะ
โอ้ยพอเห็นคือหนูอยู่สนะเห็นเลขเจ็ด
กับกินน้ำ
อืม
เออ
เด็กเก็บอยู่เด็กขายเจอ
แต่ว่าผมเนี่ยเห็นเด็กหายข้างบน
สี่ดู
บาดไอ้ซ้ำไม่ยังคนกิน
เด็กหาแต่ว่าตัว
ซ้ำ
บนบนใหญ่
เนี่ยดูดเจ้าบ่ออกมาเนาะข่อยก็บ่ออกมาแย่งกันเจ้ายังมาขึ้นกวดนี่
ครับ
โอ้ยแล้วดูด
<laughs>
ห้าเจ็ดเจ็ดหาตีพี่น้อง
เออคือหาเจ็ดเจ็ดหาสองหาเจ็ดสองเจ็ด
ไอ้แม่แม่แป้งรูปได้ป่ะนี่แม่เป็นผู้รูปไหม
มันไม่รูปอ่ะ
มารูปเบิ่งดูเห็นแล้วเจ็ดหาหาเจ็ดคือมาเห็นตัวเดียวกันคักเนาะบ่า
ใช่ให้เจ้ามึงให้ถ้ามังน้ำครบบ่
ครับโอ้
คัก กินให้เห็นคักบ่
แม่ว่าน้ำฟดอีกแล้วพี่น้อง
เอา ร้านร้านไส้ยายกำลังกินน้ำ
ขวดมันจะลิ้นขึ้นเนาะ
<laughs> ครับ
อันนั้นอยู่เห็นบ่น่ะขวด
ขวดแรกอยู่แล้วนะครับเนาะ
อยู่ข้างมั่งอยู่ข้างมั่งพี่น้อง
ขวดใหม่บัด
บ้านคือขวดนั่นเด้อ
เก้าติดขอบข้างบนค่ะ สามเจ็ดห้าแม่ เอฟ ซี ว่า เห็นแล้วสี่หกพนะตรงกลาง
ว่า
ทาแป้งแม่จ้าอ้าวอ้าวแปดหกพนะเจ๊ตัง
เนี่ยกำลังฆ่าครับ โอ้ยหาขึ้นชัดบัด
แล้วข้าว
ฮะ
ขึ้นชัดแล้ว
พ่อหรอบอก เอาอีแม่ท่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งเลขกันนะ
อ่าเอาเขา
เอาสามหา
อ่า
โอ้เขาเบิ่งงานเขาเกือบขวดขวดน้ำเนี่ย
ผมเนี่ย
เลขหามาตัวใหญ่แถบนี้
ตัวบักใหญ่ตัวมึงเอา
ภาพแรกเห็นหาชัดเจน
นี่แม่ นี่แม่นี่แม่เห็นเลขบ่ทานแหละทาแป้งมาเห็นบ่
โอ้
นี่
เนี่ยขาก็มันตัวใหญ่
อันนั้นก็จะคือเลขสองเลย
อืมในช่วง
อืม
ห้าสองกินคือข่อยว่าเป็นไรบุ
โอ้
โอ้คนเงินตะกว่าน้ำจะอิ่มเลยอยู่อยู่เลย
บอเลขเห็นแต่ละหมองมันคือคือกันนะนะ
ไม่เป็นไรหรอก
คือกันก็พันไห้อันนี้ไม่ตองไปนั่นนึง
มีแล้ว
ไม่มีตัวเดียวกันด้วย
พันยามึงจะปลุกแค่นาได้แต่สิเขียนเห็นข่อยแล้วก่อนเนาะเดินลงมา
แม่เน่าสรุปแม่เน่าท่าแป้งแล้วแม่เน่าเห็นเลขยังแน่
ข่อยก็เห็นคือกันเห็นเด็กหายข่อยก็ว่าหานั่นล่ะมึง นี่เด็กหาอยู่หม่องนี้ข่อยเห็น นี่
แม่น สองหาเจ็ดมันเกินเบิ่งไปเบิ่งมา
เขาหาเจ็บมันถือข่อยบอกแล้วล่ะ
มันขึ้นอยู่ทางที่ได้เก็บบัตร
ฮะ
เนี่ยใช่ป่ะเก็บ
ไม่ละมันให้ได้ละเสียนี่ก็จะเอาไปตอง
พอพ่อนึกว่านึกว่าสองเจ็ดพอพ่อน่ะ
ถือเนาะ หมอได้ก็ตายกูเบิดแล้วมัน
คือเนาะ หมอใดก็ตายไล่น้อยเนี่ย
นี่แต่หมอนี่บ่บ่มีหยังจักสลึงหมอ
งวดนี้แหล้วเนาะพ่อเนาะ
เรียนได้ละ
งวดนี้นะ
งวดนี้อย่าปากบ่บ่เป็นหยัง เอฟ ซี ว่าให้พ่อเฮงพาถากพาขอ
เออ
ได้เดี๋ยวเอฟ
คือว่ามันจะถือคือบ่ตัวบ่
ซี เอาให้อีพ่อเอง
ว่ายากเงิน
ละลอยละลอยละลอย
บ่ยากเลย
อ่ะว่าถึงห้าวันถึงจะ
เพราะแต่ว่า เขาฟังฟังแล้วเนาะ
เพราะแต่ว่าให้อีพ่อนี่เว้าเอิ้นขอเพิ่น
อ่านเจ้า
เออ
เนาะพ่อเนาะ
เออเขาฟังฟังว่า
เห็นหนึ่งสี่แปดกับสี่ห้าว่าสันเสียจัง
เออ
ก็แปดห้า
เรื่องยังเขาจ้างเขาสิซื้อเขา
เออ
พระเจ้าเห็นแปดห้าแปดหก
ไปละ
เออ
หนึ่ง
อยู่มาใจหัวค่ะ
สี่แปด
มาง่ายๆว่าเสียใหญ่
กับสี่ห้า ใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์มาได้นะคะไม่รู้ว่าภาพชัดหรือไม่ชัดหรือเปล่า
สรุปว่าตัวใดนะปู่จานเฮาสามห้าบ่ครับ
ใส่บ่
สามห้าคือสองห้า
ที่ตาดีเป็นบ่นั่น เจ๊เขาอยู่หัวใจหัวใจสิญาติไปกราบปับปับลงหนูอยู่มาเป็นเลขหกหนึ่งกว้างอีดีวะน่ะ
สองห้าคือสามห้า
ก็อีหยังก็กินขนมก็เห็นเลขอยู่ในขนมบ่
เห็นเลขสามตัวเนาะว่าถือแต่ละหัวก็แล้วให้คนเมืองเมืองเล็กยังไม่อยู่ในดิกินไม่มีอันยาวยาว
แยกขนมเหรอ
เออนี่หาเจ็ดเจ็ดหาให้บ่ซื้อเสียดายเด้อค่ะเด้อ
หนึ่งคักคักห้ากับสอง
มาชม
ห้าเจ็ด
แม่งความข่อยเลยตั้ง
ครับ
ตัวเดียวกันเลยเนาะ
สองห้าเจ็ดบ่
บายบายก็ไปแล้วมันแม่นรถว่าขันออกก็คือออกนี่ล่ะ
ครับ
เจ็ดพ่อไง
สองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสามบ่ครับ
เจ็ดพ่อไงมีอยู่คือกันอยู่เจ็ดเจ็ดก็มี
ครับเนี่ย
ไม่ชัดเหรอคะ
ปูเพิ่งให้เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหก
สัญญาณรบกวนพี่น้อง
เมื่อไหร่งามคักเอาง่ายก็สุกเสียเลย
ครับ
ถือพ่อได้กินอิ่มก็ดีใจตัว
ปะออนเพิ่งกินน้ำเนาะยายเนาะ
เออกินตัวพ่อใหญ่ดีใจก็ร้านร้านหน่อยก็อู้เสียรั่วมาให้กินไรก็เก่าเด้อบอกลาเอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
เอามาหลายขวดเนาะยายเนาะวันนี้เนาะ
เออ เดี๋ยวมาวัดครูคนน่ะหาหกขวดบ่ล่ะ
จับจับคู่คนจับ
ฮะ ว่าจะได้ก่อน
จับสองตัวก็จับออกเนาะ
ฮะ
ไอ้คนที่จับสองตัวก็จับออกไป
เอาขออ่านให้ เอฟ ซี ฟังนะค่ะ เลข เลขเขียนอยู่บอกปู โอ้อันนี้ปูเนาะบอก
ทำเจ็ดให้เห็นค่ะกว่าจะว่า
เอออันนี้
ครับแม่น
มาตัวเดียวบ่เป็น
สองเจ็ดหาครับ
ปูบอก
ตะกี้เจ้ามาอยู่สิบ่เป็นเด้
ฮะ
ครับมันเป็นเลข
บ่กิน
ปู
นะครับเนาะ
บ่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 กินให้เห็นเลยสิ
ปูเจ็ดสามหนึ่ง
อ๋อน้ำแดงอ่ะอืม
อ่า
ค่ะปูโอ้ปูเจ็ดสามหนึ่งบอก
เดี๋ยวจังร้อยองค์ลงองค์ลง
อ๋อ
เรื่องห้อง
ดึงหลอด
โอ้เลยบอกให้หน่อยเลย
เออเรื่องห้อง
มันดึงหลอด
หนึ่งสาม
เอาเหลือมอิ่มแล้วมัน
อันคือแรกแล้วพ่อแม่เขาเอ้ยเสือว่าให้กินได้อีปัวเอ้ย
เอามาหลายหลายขวดเนาะ
ใบจาน
ยาจะมาให้
ครับเนาะ
ใบจานนี่ถือเนาะหาสองเจ็ดเนาะ
ปูให้ยากิน ลูกหลานมามาคมกีขอโศกขอ
ห้าสองเจ็ด
ค่ะ
หลานไม่อีปัวนี่ผู้ปกปักรักษาอยู่ให้อยู่หน้าเฮาเด้อปัว
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าสอง สองห้า
ค่ะ
ปกปักสิ่งของ
รับเอา
ค่ะพ่อ
อยู่หน้า
สองเจ็ดเจ็ดสอง
รักษา
ค่ะ เลขต้นจานถือว่าพ่อ
เอ
เลขต้องจัดคือ
ออีปัวเอ้ยโอ้ย
พ่อก็เห็นตัวใดพ่อ
เจ็ดเจ็ดหายเรา
มันตาหามันดื้อเด้ออีปัว
อ๋อ ให้พี่น้องเป็นตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดเลยนะ
แต่ว่ามึงจะได้บักฮุงต้นจานก็เป็นตัวเดียวกันหมด
ลูกหลานบ่นั่นดอกพ่อ
ตัวเดียวกันหมด
ตัดเลนก็ หมุนเอาหกประตูพี่น้อง
สองห้าสามห้าเจ็ดห้า
เอ้ยแต่เสือเอาตัวน่ะ
สามหาก็เอาบ่แม่
เออเขาเจ้ามาเขาเจ้าเสือดอก
สามหาเขา
อ๋อเอาสามหาใส่น้ำกันเลย
สามห้าเจ็ดห้า
อ่ะโชคๆมันมันทุกผู้ทุกคน
ก็สิซื้อมันดอกนะครับ
สวัสดีครับ
หาเจ็ดที่เป็นกลางล่าง
ห้าเจ็ด
หาเจ็ดเจ็ดที่เป็นกลาง
ครับ
เอาใส่สามหาน้ำสิ
ล่างคัน นี่วะ
แล้วจะไปข้างล่างเหรอครับ
มันอยู่ล่างได้นี่
อ๋อ
ที่มันอยู่เทิงเทิงสิมันมาอยู่ล่าง
ครับครับ
ว่าเอาสามหาใส่น้ำ
ตัวเองมามันแม่ นี่มันอยู่ล่างกีตาโพกเห็นมันคักๆแม่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะซื้อแม่นี่ ไปซื้อไปไปซื้อตัวใหม่
ซื้อตัวมันถือกว่าให้ซื้อ
ตัวมันถือว่าเอา คุณพ่อเอ้ย สิ้นวัฒนายังไงดวงจังไดจังไปผู้ให้กักๆว่าเอาน้ำแม่
ไม่แน่นอนคือแม่เน่าตัวนี้
คอยบ่ ก็บ่เอาแล้วไปเกินนี่ยังเก้าสองก็ยังบ่เอาฟาดออกอีนี่
เออ
บอกคือไรหนวดจะเอา
บ่
ไม่บอกแล้วคือบ่เอา
อืม
ไม่เอา
เราคือเราพอเรากลับเด็ก
เออมันสิ้นแต่ตาว่ากันนะคือจังไงต้องเก้าเนาะเป็นมันก็เก้าสองเลขบ่กัน เขาว่าเขาเห็นตัวจังหยังเขาไว้ว่ากับไม่ค่อยอยากว่าหมาพวกเขากินกาแฟ
<laughs>
แยกถือว่าซื้อเนาะซื้อสองเก้าเขามีบ่บ่
แต่
ครับ
กลับ
ว่าอยากว่ามันจะออกตัวใดได้เราพอแล้ว
เว้ยต้องกลับก็เด็กมันต้องกลับถูกว่าถูกต้องกลับค่ะต้องกลับ
ครับ
ไปกลับมันเมื่อเดียวก่อน
ขอโทษที่ครับครับ ขอโทษเด็กที่เจ็บอ่ะ
ค่ะ
มันมีวาสนายังก็ถือเป็นเงินเป็นแสนกับว่าถือยากบาทบ่
นี่นี่ที่เป็นเลขต้นจานนะพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่ง
สิซื้อแล้วก็ไปเอาพุ่น
เอาตัวใหม่เหรอครับ
ศูนย์สามสามสี่ไปพุ่นไปอเมริกันพุ่นมาอเมริกาไปพุ่นไปทางมาแมน
<laughs>
ถือกันมาเงินมาลัดก่อนเฮา
อ่าเป็นเลขปู่จานนะครับ แม่นนี่ว่ายาย
ฮะ
สองห้าสามห้าเจ็ดห้านี่นะครับเนาะ
ว่าก่อยสิซื้อนี่เดี๋ยวก่อย
พี่น้อง
ไปซื้อหาเก็บแค่หาก่อยสิเล็กนี่ก่อย
สำหรับเลข ผู้จานเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ก่อยสินำเก็บหาหาเก็บนี่เดี๋ยวไปที่ว่าจังไหนก็ยาเถอะ
สองห้าสามห้าเจ็ดห้า
โอ้ที่ใส่ตัวนี้เลยมันเนาะ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ก่อยซื้อสองเจ็ดห้าสองเจ็ดเจ็ดสองนี่แหละ
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
สินักจักหน่อยอยู่เด้อหวด
สองห้าสามห้าเจ็ดห้า
ครับ
มีว่ามีผู้ขาดก็สิเล็กเล็กอยู่เด้อนี่เด้อ
คือกลับไปกันเอา
ครับ
จ้าพ่อ
มันเคยเป็นบางง่ายแม่
คือก็
ถือบ่พ่อ
เป็นกราบไหว้ทำจน
เอาตามนี้เด้อพี่น้องถือแล้วนะคะเลขใบจานเลขปูจาน
ที่ปิวมานี่เห็นว่าไปเห็นนี่ เรียกหกหนึ่งว่างกล่อง
นะคะ
บอกผู้ใดก็ว่าซื้อยาได้สองร้อยนี่
แล้วก็เลขบักฮุ้งพี่น้อง
เดี๋ยวบอกสมกับเจ็ดห้า
เลขบักสมบักฮุ้งโอ้ยอันเดียวกันเบิด
คันปิวมาที่แม่จะเคยว่าว่าตัวว่าปิวมาจังไดจังบ่ลง
เหมารวม
ปู่จานมันเขียนให้ตัวเดียวกันเบิดจีนี่
ว่าก็ซื้อที่สี่เดียวเนาะที่สี่หวดเนาะเนี่ย
ครับ
พอเห็นว่าเป็นแต่ถือ
โอ้ที่ที่งวดแล้วบ่นี่
ว่าแล้วแต่เฮาถึงกันก็ถือสามหวดแต่เด้ พอซื้อแต่ละสิบบาทแต่บาทไม่หวดว่าอย่างไรถือที่ใกล้ๆ
พี่น้องผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ เป็นเลขของปู่จานให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนเด้อ
นี่ต้องแพ็กล่างไหน